บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมดันศุภณัฏฐ์เหมือนตาเล่นกองหน้าเต็มสูบจับตาสถานการณ์ศุภชัยใจเด็ดอาจย้ายทีมในเลกที่สองโกลันคาวซิสเติมเกมรุกอีกคนใครจะต้านบุรีรัมย์ลุ้นแชมป์แบบม้วนเดียวจบทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับหลังจากที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับได้ถูก โอ เอช ลูเวนทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมประกาศยุติสัญญาแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ศุภณัฏฐ์แทบไม่มีโอกาสลงสนามให้กับ โอ เอช ลูเวนมากเท่าที่ควรครับนั่นทำให้เจ้าแบงค์จะกลับมาค้าแข้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สองทันทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปราสาทสายฟ้าก็ได้มีการส่งชื่อของศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงแข่งขันในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับซึ่ง deadline สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นจะทำให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับสามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องก่อนที่ศึกฟุตบอลไทยลีกเลกสองจะกลับมาค้าแข้งในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าครับนอกจากนี้แล้วนะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่มีโอกาส comeback กลับมาเล่นในไทยลีกเลกสองแล้วนะครับมีโอกาสที่ทัพปราสาทสายฟ้าจะส่งชื่อของโกลันคาวซิสนะครับที่ย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์นะครับแล้วก็มีโอกาสลงเล่นในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับสามารถลงสนามแล้วก็ลงทะเบียนในศึกไทยลีกนะครับเพื่อเติมความแข็งแกร่งในแนวรุกนะครับหากคาวซิสนะครับถูกส่งชื่อลุยศึกไทยลีกในเลกที่สองจริงๆนะครับก็ทำให้ขุมกำลังของปราสาทสายฟ้าแกร่งทั่วแผ่นโดยเฉพาะเกมรุกอย่างแน่นอนนะครับนั่นทำให้สิ่งที่คุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรได้ประกาศลั่นว่าจะพาทีมคว้าแชมป์แบบม้วนเดียวจบมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตามวาจาที่ลั่นไว้ด้วยครับส่วนคำถามที่แฟนบอลสงสัยคงหนีไม่พ้นตำแหน่งของศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับปัจจุบันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของออสมาลอสนะครับติดตั้งระบบการเล่น สาม ห้า สอง นะครับซึ่งตำแหน่งของศุภณัฏฐ์ในช่วงหลังก็คือเล่นในตำแหน่งปีกขวาแล้วก็กองหน้านะครับรวมไปถึงริมเส้นฝั่งซ้ายด้วยแต่เมื่อไปดูทางฝั่งขวาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้มีดิออนคูนะครับยืนประจำการเป็นวิงแบ็กอยู่นะครับขณะที่ฝั่งซ้ายก็มีทางศศลักษณ์ไหประโคนนะครับที่ฟอร์มโดดเด่นทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกแล้วก็ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับประจำการอยู่ในส่วนของตัวสำรองนะครับฝั่งซ้ายก็ยังมีเจฟเฟอร์สันทาบีนัสอีกด้วยนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็มีบรรดาผู้เล่นอย่างนฤบดินทร์นะครับที่เริ่มกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมแล้วด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะทวงตำแหน่งตัวจริงกลับมาหรือว่าเป็นตัว spare เป็นตัวสำรองให้กับทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นทำให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสน้อยนะครับที่จะลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กให้กับปราสาทสายฟ้าซึ่งเราอาจจะได้เห็นศุภณัฏฐ์เหมือนตากลับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าเหมือนสมัยที่เขาแจ้งเกิดตอนเป็นดาวรุ่งก็ได้ครับจริงๆแล้วศุภณัฏฐ์เหมือนตาเองก็เล่นกองหน้ามาโดยตลอดนะครับแต่ว่าในยุคของมาซาดะอิชิอิที่คุมทีมปราสาทสายฟ้าก็ได้มีการจับเอาศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปเล่นเป็นปีกขวานะครับแล้วก็สามารถทำให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งยิงแล้วก็ทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ในช่วงหลัง ทำให้เจ้าแบงค์เนี่ยถูกโยกไปเล่นเป็นปีกขวามาโดยตลอดนะครับทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติไทยแต่เมื่อมองตำแหน่งกองหน้าของทัพปราสาทสายฟ้าตอนนี้มีเพียงแค่กิลเมบิโซลี่แล้วก็ศุภชัยใจเด็ดที่เป็นตัวหลักนะครับโดยมีกิกอโมลาเอสนะครับเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งคนเมื่อมองอีกมุมนะครับในเลกสองเนี่ยมีโอกาสไม่น้อยนะครับที่ศุภชัยใจเด็ดอาจจะย้ายไปเล่นในต่างประเทศครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายสโมสรทั้งเจลีกแล้วก็เคลีกให้ความสนใจในตัวศุภชัยใจเด็ดแบบจริงจังเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เลยว่าเขาพลาดโอกาสไปเล่นเจลีกแบบน่าเสียดายชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับดังนั้นหากจะมีการโอนย้ายกันจริงๆระหว่างศุภชัยกับทีมในเจลีกหรือว่าเคลีกโดยเฉพาะเจลีกเนี่ยการโอนย้ายมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าในช่วงปีใหม่นะครับเพราะว่าเจลีกเนี่ยกำลังจะปิดฤดูกาลนะครับทำให้การที่จะย้ายทีมก็คงต้องมีการคุยรายละเอียดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็ถ้าการโอนย้ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้จริงๆเนี่ยโอกาสที่ศุภชัยใจเด็ดจะย้ายทีมในช่วงต้นปีก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในช่วงต้นปีโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทีมจากเจลีกเขาก็เริ่มกลับมาลงฝึกซ้อม pre-season กันแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยก็เป็นช่วงที่ไทยลีกแข่งขันอยู่พอดีซึ่งนั่นทำให้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วก็วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อเตรียมตัวหาตัวแทนศุภชัยใจเด็ดหากทางศุภชัยใจเด็ดสามารถบรรลุข้อตกลงหรือว่าทางทีมจากเจลีกให้ความสนใจจริงๆในการดึงศุภชัยใจเด็ดไปล่าตาข่ายในเจลีกฤดูกาลหน้านะครับซึ่งตัวแทนของศุภชัยที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมองไว้นั่นก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตานั่นเองนะครับซึ่งประสบการณ์จากการค้าแข้งในเบลเยียมเนี่ยน่าจะทำให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะนะครับทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็ speed ความเร็วรวมไปถึงการจบสกอร์นี่อาจจะนิ่งขึ้นด้วยนะครับแม้ว่าการเล่นกับทีมชาติไทยจะใช้โอกาสเปลืองแต่อย่างที่บอกไปเมื่อโอกาสลงสนามมีน้อยก็คงต้องใช้เวลาเคาะสนิมซึ่งบุรีรัมย์เองก็มีการส่งศุภณัฏฐ์ลงเล่นใน เอ ซี แอล เพื่อเคาะสนิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าได้ลงต่อเนื่องเนี่ยเชื่อว่าฟอร์มเก่งๆของศุภณัฏฐ์ก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับแต่ถ้าศุภชัยใจเด็ดไม่ย้ายไปเล่นในเจลีกหรือว่าเคลีกนะครับก็จะทำให้แนวรุกแล้วก็กองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีความหลากหลายแล้วก็จะโหดขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วการที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการมีโอกาสทำได้สูงเลยทีเดียวนะครับแฟนบอลก็ติดตามการโยกย้ายซื้อขายนักเตะไทยลีกในปีใหม่นี้ให้ดีนะครับรับรองมีเซอร์ไพรส์กันหลายดีลเลยทีเดียวนะครับส่วนศุภชัยจะได้ย้ายไปเล่นในเจลีกเคลีกหรือไม่ต้องติดตามแล้วก็สุรัตน์เหมือนตาจะได้เล่นในตำแหน่งกองหน้าเพื่ออัปเกรดตัวเองแล้วก็สามารถยกระดับตัวเองช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ทุกรายการในไทยได้หรือเปล่าต้องติดตามกันแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงฟุตบอลต่างประเทศและก็ฟุตบอลไทยครับ